เจ้าของกิจการกับเป็นนายตัวเองไม่เหมือนกัน เป็นนายตัวเองเนี่ยก็ก็เป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมครับ เป็น fast work นะรับรับทำ fast work รับนู่นนี่นั่นก็เป็นเจ้านายตัวเองนะจะตื่นกี่โมงก็ได้ จะอะไรก็ได้ไม่มีไม่มีใครมากำหนดกฎเกณฑ์ฉันสิ่งที่กำหนดกฎเกณฑ์ของเรามีแค่อย่างเดียวคือทำงานเสิร์ฟลูกค้าให้ได้ อันนี้คือเป็นนายตัวเองนะครับ มีดีมีร้ายนะ ข้อดีคือเอ่อเงินดีอิสระเยอะนะครับ ข้อเสียคือความมั่นคงไม่มีสวัสดิการเราต้องจ่ายตัวเอง อะไรประมาณนี้นะครับรับผิดชอบชีวิตตัวเองทั้งหมดเลยนะแต่ถ้าเป็น business owner นะ business owner ก็คือทำกิจการลงทุนทำกิจการมา มีพนักงานเป็นของตัวเองนะรันธุรกิจมีบัญชีมีอะไรก็มี ecosystem มีธุรกิจของตัวเองนะครับที่เนี่ยเป็นก้อนเนี้ยก้อนธุรกิจเนี่ยที่วันหนึ่งเนี่ยเราสามารถส่งต่อ หรือเราสามารถให้คนอื่นบริหารแทนเราได้ อันนี้คือ business owner นะครับ ทุกคนต้องแยกให้ออกนะครับ